สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ IT Click คลิกความทันสมัยให้กับตัวคุณนั่นเอง การที่จะนำเอาเรื่องราวทางด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมใหม่ๆค่ะ มาฝากคุณผู้ชมแบบไม่ให้ตกกระแสไม่ให้ตกเทรนด์กันเลยทีเดียวนะคะ เป็นประจำนะคะเราจะเจอกันทาง RSU Wisdom TV ค่ะ กับดิฉันเกมจิรายุกาเจริญนั่นเองนะคะ และในแต่ละช่วงของเราในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ควรพลาดแม้แต่ช่วงเดียวเลยนะคะ อย่างในช่วงแรกนะคะในช่วงของ IT Update ค่ะ เราจะนำเอา นะคะของสินค้า IT ที่เป็นกระแสนะคะใหม่ๆ มาฝากคุณผู้ชมเป็น gadget นะคะหรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยรับรองนะคะว่าคุณจะได้รับทราบข่าวก่อนใครเลยทีเดียวนะคะ อย่างเรื่องราวของ accessory นะคะที่ใช้งานกับ ที่เราเรียกกันว่าเมาส์ เราจะได้เห็นนวัตกรรมใหม่ๆค่ะกับการใช้งานของเมาส์แบบไร้สาย โดยที่ไม่ต้องพึ่งพาพลังงานจากแบตเตอรี่นั่นเองนะคะ แต่ว่าจะใช้ จากอะไรนะคะ เดี๋ยวติดตามคำเฉลยได้นะคะในช่วงของ IT Update ค่ะ ขณะที่คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านนะคะ อาจจะติดใจค่ะกับการใช้งานในรูปแบบ Cloud Computing วันนี้ไม่ควรพลาดนะคะ เพราะว่ามีกระแสข่าวลือนะคะ ที่ดังกระหึ่มทีเดียวค่ะ ว่ายักษ์ใหญ่ในวงการ IT อย่าง Google นะคะ เตรียมจะเปิด ให้บริการ Cloud Storage นะคะมาแข่งขันกับ Dropbox แล้วก็ทางด้านของ SkyDrive จาก Google ด้วยนะจาก Microsoft ด้วยนี่นะคะ ก็ถือว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งสีสันค่ะในแวดวงของ Cloud Computing ได้ดีทีเดียวนะคะ ก็ถือว่าเป็นเค้กชิ้นโตที่บริษัทยักษ์ใหญ่ในแวดวง IT อยากจะขอส่วนแบ่งทางการตลาดนั่นเองนะคะอ่ะทั้งหมดนี้เดี๋ยวติดตามได้ในช่วงของ IT Update ค่ะ ขณะที่ในช่วงของ IT Focus นะคะ วันนี้เราจะโฟกัสกันไปที่แบรนด์ดังนะคะ ถ้าหากว่าพูดถึงแบรนด์ดังตลอดกาลแล้วก็ต้องบอกว่ามีสาวกเยอะที่สุด จากทั่วโลกด้วยเนี่ยก็ต้องนึกถึงแบรนด์นี้เลยค่ะสำหรับ Apple นั่นเองนะคะ ซึ่งทางด้านของ Apple นะคะก็มีผลิตภัณฑ์ที่มีความทันสมัยนะคะมีรูปแบบหรือว่ารูปลักษณ์ของการดีไซน์ที่ โดดเด่นด้วยนะคะ แต่ว่าจะใช้งานให้เป็นประโยชน์ได้อย่างไรค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปพูดคุยกับกูรูของเรานะคะในช่วงของ IT Focus นั่นเองนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันครู่หนึ่งก่อนนะคุณผู้ชมคะช่วงหน้าเราจะไปอัปเดตกันต่อค่ะในช่วงของ IT Update นั่นเองค่ะ